มหาวิทยาลัยทักษิณ มหาวิทยาลัยเพื่อสังคม มีพันธกิจหลักในการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนากำลังคนในการขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศ เน้นสมรรถนะการพัฒนานวัตกรรมสังคม และการเป็นผู้ประกอบการ สร้างสรรค์ผลงานวิจัย เพื่อพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่ตอบโจทย์การพัฒนาเชิงพื้นที่ บริการวิชาการ โดยถ่ายทอดความรู้ เทคโนโลยี และนวัตกรรมเพื่อส่งเสริมการพัฒนาสังคม เศรษฐกิจ และสิ่งแวดล้อมในพื้นที่ภาคใต้ พัฒนานวัตกรรมสังคมบนพื้นฐานศิลปะ วัฒนธรรม หรือภูมิปัญญาท้องถิ่น เพื่อการทำนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรม และยกระดับคุณภาพชีวิตในชุมชน ในการขับเคลื่อนพันธกิจหลัก วิสัยทัศน์ของมหาวิทยาลัยไปสู่เป้าหมาย นอกเหนือจากส่วนงานวิชาการ ยังมีส่วนงานสนับสนุนที่สำคัญอีก 4 ส่วนงาน ที่มีส่วนช่วยในการดำเนินงานเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ สถาบันวิจัยและพัฒนา สถาบันวิจัยและพัฒนา เป็นหน่วยงานหลักของมหาวิทยาลัย ที่เป็นหน่วยสนับสนุนส่งเสริมการขับเคลื่อนด้านการวิจัย ภายใต้พันธกิจการเป็นหน่วยงานสนับสนุนส่งเสริมการวิจัย การนวัตกรรม งานสร้างสรรค์ เพื่อการนวัตกรรมสังคม TSU SIM โดยใช้แผนวิจัยประจำปี 2564 ถึง 2568 การสร้างงานวิจัยเพื่อตอบเพื่อพัฒนาเชิงพาณิชย์ การสร้างงานวิจัยเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตชุมชน TSU Social Innovation การพัฒนาและสร้างระบบพัฒนานักวิจัยรุ่นอาวุโส รุ่นกลาง และรุ่นใหม่ สร้างระบบฐานข้อมูล และระบบนิเวศในการส่งเสริมการพัฒนานักวิจัย สร้างระบบการสื่อสารงานวิจัยสู่สาธารณะ การเพิ่มจำนวนของงบประมาณสนับสนุนวิจัยจากภายนอก สำนักบ่มเพาะวิชาการเป็นหน่วยงานประสานและขับเคลื่อนการนำวิชาการเพื่อรับใช้สังคมในภาพรวมของมหาวิทยาลัยผ่านกระบวนการบ่มเพาะและพัฒนาบุคลากรและบัณฑิตเพื่อสนับสนุนการประกอบวิสาหกิจในชุมชนเป็นหน่วยงานสนับสนุนการใช้ประโยชน์ผลงานวิจัย Research Utilization สู่เชิงพาณิชย์และมุ่งสร้างสังคมผู้ประกอบการให้แก่นิสิตอาจารย์ บุคลากร และบุคคลทั่วไป โดยส่งเสริมและพัฒนาผู้ประกอบการใหม่ ผ่านกระบวนการบ่มเพาะธุรกิจ เป็นหน่วยงานประสานงานกับกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เพื่อให้คำปรึกษา ถ่ายทอดองค์ความรู้สู่ชุมชน ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และนวัตกรรม หรือวทน.กับชุมชน ในเขตพื้นที่ตั้งของมหาวิทยาลัย ในรูปแบบคลินิกเทคโนโลยีเป็นหน่วยงานเครือข่ายอุทยานวิทยาศาสตร์ภาคใต้ โดยให้บริการด้านการจัดการทรัพย์สินทางปัญญา การพัฒนา และรับรองมาตรฐานผลิตภัณฑ์ การจัดทำฐานข้อมูล โครงสร้างพื้นฐานภาครัฐ โครงการอุทยานวิทยาศาสตร์ มีกิจกรรมเด่นๆ ดังต่อไปนี้ มหาวิทยาลัยทักษิณสามารถเข้าร่วมเป็นหนึ่งใน 16 อุทยานวิทยาศาสตร์ภูมิภาคหลัก ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2561 มีกิจกรรมและเข้าร่วมโครงการต่างๆ ได้ครบทุกแพลตฟอร์ม แผนงานบ่มเพาะธุรกิจวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและนวัตกรรม TSI Incubation Platform สำนักงานความร่วมมือกับภาคอุตสาหกรรม Office of Industrial Liaison แผนการพัฒนากระบวนการวิจัยของผู้ประกอบการ Industry Research and Development Capacity Building โปรแกรมสนับสนุนการพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรม แผนงานสร้างกำลังคนและทักษะแห่งอนาคตในภูมิภาค เพื่อตอบโจทย์การพัฒนานวัตกรรมของประเทศ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2563 New Seven Platform โครงการคลินิกเทคโนโลยี และหน่วยขับเคลื่อนนวัตกรรมสังคม ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย ตัวอย่างผลงานหน่วยขับเคลื่อนนวัตกรรมเพื่อสังคมภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย SID โครงการกลุ่มภารกิจบ่มเพาะธุรกิจ และสำนักส่งเสริมความเป็นผู้ประกอบการ TSEDA โครงการพิเศษ ภาพอนาคตแนวโน้มการเปลี่ยนแปลงเชิงพื้นที่ เพื่อการพัฒนานวัตกรรมสังคม Social Foresight ในพื้นที่จังหวัดพัทลุง สำนักคอมพิวเตอร์เป็นองค์กรหลักในการพัฒนาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ และนำมหาวิทยาลัยไปสู่การเป็นองค์กรสารสนเทศที่ทันสมัย มีพันธกิจหลักในการพัฒนาระบบสารสนเทศ เพื่อการเรียนการสอนและการบริหารงานของมหาวิทยาลัย ให้บริการระบบเครือข่ายสารสนเทศ และการสื่อสารโทรคมนาคม ให้บริการเครื่องคอมพิวเตอร์ เพื่อการเรียนการสอน การค้นคว้าวิจัย และการบริหารงานภายในมหาวิทยาลัยทักษิณ ให้บริการวิชาการด้านเทคโนโลยีสารสนเทศแก่สังคม บริการระบบเครือข่ายสารสนเทศความเร็วสูง การทำให้ข้อมูลและสารสนเทศพร้อมใช้งาน และการรักษาความปลอดภัยบนโลกไซเบอร์ พัฒนาระบบสารสนเทศด้านการบริหารงานที่สามารถเชื่อมโยงข้อมูลได้อย่างมีประสิทธิภาพ เช่น ระบบ eDoc eMeeting eSAR EIS ระบบบัญชี 3 มิติ เป็นต้น พัฒนาระบบสารสนเทศ เพื่อสนับสนุนการเรียนการสอน เช่น ระบบงานทะเบียน ระบบประเมินการเรียนการสอน และการเรียนการสอนออนไลน์ บริการห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ และห้อง Co-working Space บริการวิชาการด้าน ICT Literacy แก่นิสิต บุคลากร และบุคคลทั่วไป การสร้างสื่อวิดีโอบันทึกการเรียนการสอนด้วย Cisco WebEx และการสร้างข้อสอบออนไลน์ด้วย Google Form เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ สถาบันทักษิณคดีศึกษา เป็นหน่วยงานที่ศึกษาเรื่องราวของภาคใต้ มีที่ตั้งอยู่บนเกาะยอ จังหวัดสงขลา ประกอบด้วยอาคาร 4 กลุ่ม มีพื้นที่จัดแสดงนิทรรศการถาวรเกี่ยวกับวัฒนธรรมภาคใต้ ประมาณ 3,000 ตารางเมตร มีสถานที่จัดกิจกรรมทางวัฒนธรรม อีกทั้งให้บริการข้อมูลสู่สังคมในหลายรูปแบบ พันธกิจที่ตอบสนองวิสัยทัศน์มหาวิทยาลัยด้านศิลปะ วัฒนธรรม และภูมิปัญญาท้องถิ่น โดยการรวบรวม ศึกษา วิจัย เพื่อพัฒนาและต่อยอดองค์ความรู้ด้านศิลปะและวัฒนธรรมภาคใต้ อนุรักษ์ ส่งเสริม เผยแพร่ พัฒนาสารสนเทศ รวมถึงการให้บริการทางวิชาการด้านศิลปะและวัฒนธรรม พัฒนาและจัดแสดง พิพิธภัณฑ์คติชนวิทยา มีชีวิตที่ได้มาตรฐาน อีกทั้งพัฒนาความเข้มแข็ง เครือข่ายทางศิลปะและวัฒนธรรมในภาคใต้ ในระดับชาติและนานาชาติ โดยใช้องค์ความรู้ทางศิลปะและวัฒนธรรม เพื่อพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของประเทศ และบริหารจัดการทรัพยากร เพื่อการหารายได้สำหรับการพัฒนาองค์กรอย่างยั่งยืน ผลลัพธ์จากกระบวนงานที่สำคัญ 1. งานวิจัย งานสร้างสรรค์ งานบริการวิชาการด้านศิลปะและวัฒนธรรม และภูมิปัญญาท้องถิ่น 2. การพัฒนาแหล่งเรียนรู้ในชุมชน เพื่อเพิ่มมูลค่าให้ชุมชน และรองรับการเรียนการสอนภาคปฏิบัติ 3. การสนับสนุนการเรียนการสอนด้านวัฒนธรรมภาคใต้ โครงการกิจกรรมการเรียนรู้ หมวดวิชาศึกษาทั่วไป ประกอบด้วย การจัดการเรียนการสอนรายวิชาทักษิณศึกษา สร้างทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 การลงพื้นที่ภาคสนามในชุมชน 4. โครงการพัฒนาพิพิธภัณฑ์คติชนวิทยา ประกอบด้วย การพัฒนาฐานข้อมูล การพัฒนาการจัดแสดงห้องเครื่องมือจับสัตว์ และห้องนันทนาการ การอนุรักษ์ศิลปะวัตถุ การจัดทำระบบข้อมูลทรัพย์สินประเภทศิลปะวัตถุ และสิ่งของหายาก 5. การสร้างเครือข่ายความร่วมมือกับภาครัฐ เอกชน เพื่อดำเนินธุรกิจแหล่งท่องเที่ยว และแหล่งเรียนรู้ทางวัฒนธรรม ได้จัดการประชุมทำความร่วมมือ ในการพัฒนาพื้นที่ท่องเที่ยวทะเลสาบสงขลาตอนบน และได้จัดกิจกรรมสืบสานประเพณีวันว่าง ร่วมกับเครือข่ายจากสถาบันต่างๆ 6. การสร้างนวัตกรรมการเรียนรู้ ร่วมกับภาคีเครือข่ายวัฒนธรรม 1. การทำข้อตกลงทางวิชาการด้านศิลปะและวัฒนธรรม เพื่อพัฒนาสารสนเทศวัฒนธรรมภาคใต้ระบบดิจิทัล 2. เครือข่ายจัดทำข้อมูลวิชาการเพื่อเสนอให้จังหวัดสงขลาเป็นเมืองมรดกโลก ด้านวิทยาการอาหารพื้นถิ่น 3. เครือข่ายพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นภาคใต้ จัดทำธรรมนูญเครือข่ายพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นภาคใต้ จัดทำกิจกรรมทางวิชาการให้ความรู้แก่สมาชิกในเครือข่าย 7. งานพัฒนาฐานข้อมูลทางวัฒนธรรม โดยได้จัดทำฐานข้อมูลดิจิทัล และแปลงข้อมูลจากอนาล็อกเป็นดิจิทัล มหาวิทยาลัยทักษิณ มหาวิทยาลัยเพื่อสังคม